สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map All Star Tower Defense นะครับ วันนี้พี่จะมาสอนฟาร์ม damage ในโหมด Infinity Mode เป็นโหมด Infinity ที่เป็นโหมดธรรมดานะครับเราพูดโหมดหลายโหมดกันเหลือเกิน ตัวก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือจะมีเจ้าโกคู 6 ดาวเวล80 แล้วก็ จะมีพุดด้าแชร์แมนหรือลุงบุด้าหรือว่าป่านิเทโลของเรานั่นเองเวล 80 นะครับ แล้วก็ใส่ off bomb นะ แล้วก็โกคูจะใส่เป็น off ไฟนะครับ พี่ไม่แน่ใจว่าถ้าไม่ใส่ off wave ช่วง 59 เราจะตี ตัวบินตายไหม แล้วก็จะเป็นเจ้าเมอร์ลินเวลอะไรก็ได้นะครับ เราแค่มา buff ระยะกับตี stun เฉยๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเจ้าหนวดดำนี่ เวลเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะเอามาตีแค่ slow นะ แล้วก็จะมีเออร์วินนะครับ เออร์วินแนะนำให้ประมาณ 60สัก 65 ขึ้นไปแม่ก็7แม่ก็ up 80 ไปเลยก็ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเจ้าเอสคานอร์ เป็นเอสคานอร์4ดาวหรือว่าเซลแมน พี่นำให้เป็นเจ้า เซลแมนตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่า แล้วก็ต้องเวล 80ด้วยนะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวช่วงท้ายๆ เราจำเป็นจะต้องอัพผ่านเนเทโลเนี่ยให้ตันช่วงก่อน wave 59 ไม่งั้นเดี๋ยวจะตีตัวบินไม่ตายนะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวพี่ตัดเข้าไปในเกมเลยแล้วกัน โอเค เราเข้ามาในเกมกันแล้ว วิธีเล่นจะมี 2 วิธีนะครับ ระหว่าง อันนี้ที่เรามาฟาร์ม damage เราจะเล่นเป็น normal mode นะครับ แล้วก็ฟาร์ม damage ในโหมด extreme เดี๋ยวพี่จะสอนอีกทีนึงนะครับ อันนี้เราจะมาเล่นเป็นการ buff ท้ายเกมนะครับ แต่ถ้าใครจะ buff วางแล้ว buff ต้นเกมก็ได้นะอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันครับ แต่ว่า พี่ขี้เกียจ ถ้าใครวางแล้ว buff ต้นเกมเนี่ยเราจะวางประมาณเจ้าโกคูประมาณตรงนี้นะประมาณตรงนี้เลยชึบแล้วก็ buff ต้นเกมครับ เราจะวาง buff เออร์วินประมาณตรงนี้4แถวไม่ใช่4แถวสิเป็น4ตัวแถวหน้ากระดานประมาณช่วงนี้เลย แล้วก็จะวางเป็นบุดด้าอีก2ตัวตรงอีก8ตัวตรงนี้นะครับนี่ ใคร buff ต้นเกม เราจะได้ damage ต่างจาก buff ท้ายเกมประมาณ 100M แค่ 100M นะ พี่ถึงไม่ค่อยแนะนำให้เราวาง buff ช่วงต้นเกมครับ ประมาณนี้เลย มันทำให้เราเสียเวลา เราจะได้เป็นแบบเรามาฟาร์มแบบชิวๆนะครับ เราแค่กด buff แล้วก็รอมันเคลียร์มอนประมาณนี้ นี่เลย wave แรกให้เราวางเจ้าโกคูแบบนี้ไปเลย แล้วก็ ปล่อยมอนหลุดมายาวนะครับเอ้ยไม่ใช่ปล่อยมอนหลุด เราไปฟาร์มเงินยาวๆประมาณนี้ แล้วก็เรื่องเนเทโล เราจำเป็นจะต้อง อัปเกรดโกคู8ตัวให้ตัน แล้วก็เนเทโล8ตัวให้ตัน แล้วก็จะมีเจ้าเออร์วิน buff damage แล้วก็จะมี เมอร์ลิน buff ระยะให้ครับ แล้วช่วง wave หลังๆ เราจะต้องวางเมอร์ลินให้ตี stun มอนพื้นนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวพี่จะกรอคลิปให้ดูเลยนะครับ จะได้เร็วๆนะ โอเค เมื่อเราถึง wave 30 นะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พี่จะมาบอกว่าที่พี่วางตรงเนี้ยเพราะพี่ขี้เกียจวางนะครับหลังๆเพราะ เดี๋ยวหลังๆเราจะต้องวางเจ้าหนวดดำตอน wave 40 42 นะครับประมาณนั้น แล้วก็ 40 กว่าๆก็วางได้แล้วนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็เรื่อง buff ใครจะ buff ตอนนี้ก็ได้นะครับ ถ้าใคร buff ตั้งแต่ต้นเกม มันจะทำให้เราได้ damage เยอะขึ้นนะ ประมาณ ห่างกัน 100M นั่นแหละที่พี่บอกไปนะ ประมาณนี้ แล้วก็ wave หลังๆจะเป็นต้องวางเมอรินเป็นประมาณแถวเรียงยาวอย่างนี้ครับ ช่วยตี stun มอนที่เป็นอยู่บนพื้น แล้วก็พี่อาจจะหยุด auto skip wave เนื่องจากว่า พี่กลัวมอนช่วง wave ประมาณ 59 60 เป็นมอนบินหลุดนะครับ เพราะพี่ทำไปรอบนึงแล้วแล้วมันบินหลุด พี่ก็งงว่า เอ๊ะทำไมหลุด งงมากเลย มันก็เลยทำให้พี่ต้องหยุด auto skip ช่วงหลัง wave 58 ไปนะครับประมาณนี้ พี่เอาชัวร์นะ เนื่องจากพี่มาทำคลิปให้ดู แต่ว่าพี่ลองมันจะมีช่วงหนึ่งที่พี่ฟาร์มโดยที่ไม่หลุดเลย พี่ก็งงเหมือนกันว่า สรุปว่า มันจะหลุดหรือไม่หลุด ประมาณนี้ แต่ เดี๋ยวพี่จะหยุด auto skip แล้วกัน แต่ก็ ไม่ต้องหยุดก็ได้ แต่พี่จะเอาชัวร์นะ เนื่องจากพี่มาทำคลิปนะครับ วันนี้เลย พี่เสียไปประมาณ40นาทีฟรีไปเลย เนื่องจากว่ามันหลุด <laughs> หลุดแบบ เลือดเหลือประมาณ100,000มันบินมาตรงนี้แล้วแล้วพี่ลืมดูไงว่ามันหลุด เพราะปกติที่พี่เล่นไม่หลุดนะ แล้วก็พี่จะเล่นเน้นเล่นชัวร์ เราจะไปช้าๆประมาณ3 wave นะครับ แล้วก็หลัง wave 60เราจะ auto skip ได้ต่อ อันนี้มันจะทำให้เราได้ชัวร์ว่า ตังไอ้ damage เราจะถึง 1B แน่นอนนะครับ ประมาณนี้เลย
I'm gonna fight till I make it, yeah. Yeah, I'll be okay. Oh, I'll be okay. I'm gonna fight, never giving up. Yeah, I'll be okay. Oh, I'll be okay. 'Cause I know just what I'm capable of. You can leave if that's not enough. I believe in never giving up. I don't need someone to help me up.
Yeah, I work harder than the rest, smarter than the best. Every day is a test, but I stay obsessed, maintain progress, keep away from the stress, 'cause I want nothing less, yeah. I keep moving on, every single day is another gone. Every single day write another song, so one day I play with the best is on, okay. I know my path, not just an artist, I'm doing math. Not just charting, I have to add, 'cause I'm not just an art kid, I'm a brand. So I'm working hard, thinking smart, taking action with passion and using heart. Gain traction, reaction.
พอเราถึงช่วง wave ประมาณ 40 ไม่ก็ช่วง 42 43 เนี่ยให้เราเริ่มวางหนวดดำนะครับ จุดที่พี่จะวางหนวดดำก็จะมีประมาณนี้ก็คือตรงนี้1ตัวนะครับ มันจะวางทับเส้นตรงนี้ไม่ได้แล้วนะปกติมันวางได้นะ นี่วางตรงนี้ไปเลยครับแล้วก็อัพให้เงินอัพให้ตันไปเลยนะครับแล้วก็ปรับลาดไว้นะครับ แล้วก็วิธีวางหนวดดำง่ายๆก็คือให้เราดูวงเห็นไหมเวลาตีช่วงนี้ให้เราวางต่อประมาณช่วงนี้ ให้เราวางหนวดดำอีกหนึ่งตัวนี่ ตรงนี้เลยจะเป็นการรับต่อนะครับประมาณว่าถ้ามอนหลุดมาตัวนี้ก็ช่วยตีอยู่นะนี่เลยเห็นไหม แล้วก็ปรับตีรับไปเลยครับพี่แนะนำให้เรามาวางฝั่งนี้มากกว่านะ ฝั่งนี้นะ ชึบ ดูแป๊บหนึ่งนี่ เลยให้เรามาวางฝั่งนี้ประมาณนี้แล้วกันชึบนี่ เอาไปตันไปเลยครับ แล้วก็ปรับตีรัดเลย แล้วก็มาวางตรงนี้อีกหนึ่งตัว อันนี้ที่พี่เล่นนะครับแล้วก็มาวางตรงนี้ประมาณช่วงนี้นะครับ แล้วก็ปรับตีร้านนะครับพอปรับตีร้านปุ๊บ ช่วงมุมครึ่งวงกลมประมาณเหมือนครึ่งวงกลมของมันเนี่ยเป็นทรงกลวยเนี่ย จะพอดีเห็นไหมจะพอดีทางโค้งนี้เลยนะประมาณนี้ ก็พี่จะวาง ตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันดูวงชึบแล้วก็วางประมาณตรงนี้นะ พี่ดูง่ายๆนะครับสำหรับหนวดดำนะ พี่ไม่แน่ใจว่าใครวางยังไงครับแต่พี่น่าจะวางประมาณนี้แหละ ถ้าเราเล็งดีๆทรงกลวยตรงนี้จะแบบ perfect นะครับ มันจะถ้าเราถอยไปอีกหน่อยนึงไอ้ตรงนี้ก็จะโดนตรงหัวโค้งนี้ด้วยนะครับประมาณนี้เลย ก็ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ เรากดปรับตีรัดเลยครับ เห็นไหมว่าถ้าเราปรับตีรัดปุ๊บจะมีช่วงที่มันตีไม่ได้ครับประมาณช่วงนี้แล้วก็วางประมาณตรงนี้ ชึบนี่เลย เอาให้ตันครับ แล้วก็ปรับตีรัดไปเลย เนี่ย ก็มันจะเหลืออีกประมาณตัว2ตัวนะให้เรามาวางตรงนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะ ชึบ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 นี่เอาก็ปรับตีรัดไปนะครับ ส่วนเจ้าตัวพวกนี้เราปรับตี first ไปทั้งหมดนะครับประมาณนี้แล้วก็เรื่อง buff พี่จะมาสอนเรื่อง buff จริงเมื่อกี้คือพี่หลงพี่นึกว่าพี่ถึง wave ประมาณ40กว่าแล้ว พี่จะมาสอนเรื่อง buff นะครับเพราะเดี๋ยวถ้า wave หลังๆมันจะต้อง buff นะครับพี่จะมาสอนไม่ทันนะ วิธี buff พี่จะ buff เป็น สองตัวนี้มี buff แล้วก็2ตัวนี้มี buff ก็คือแยกฝั่งกันนะครับอันนี้พี่จะ buff ให้ดู ก็คือเราจะ buff ตัวนี้เป็นตัวแรกนี่ตัวข้างซ้ายนี่นะหนึ่งรอบปุ๊บ นี้เราไม่ต้องไปกด buff ระยะตามพี่ก็ได้นะแต่ที่พี่ buff ไปรอไว้ก่อน เราก็จะมากดตัวที่3นี่เราจะนับจากฝั่งนี้ไปทางขวานะ กดตัวที่3ไปเลยครับนี่ชึบ นี่เลยแล้วเราก็รอที่ buff หมดแล้วก็กดตัวที่2ไปเลยนะครับ เดี๋ยวรอนะ ตอนนี้ แล้วก็เรื่อง buff เออร์วินถ้าใครเว้นระยะห่างของการ buff เร็วมันก็จะหมดเร็วนะครับก็คือมันจะหลุดง่ายนั่นแหละกด buff เลยครับ แล้วก็รอ buff ตัวแรกหมดนะครับแล้วเราก็จะมากด buff ตัวที่4กัน แค่นี้ buff บนหรือว่า loop buff ของเราก็จะได้แล้ว เราจะแยกเป็น2ฝั่งนะครับเดี๋ยวดูนี่ชึบกด buff เลย เราจะดูสังเกตง่ายๆนะครับ นี่เลย2ตัวนี้ก็มันก็จะแยกกัน นี่ เดี๋ยวรอดูเลยนะ ชึบ ไปนี่เห็นไหมจะเป็น2ตัวเนี้ยที่ buff แยกกันนะเห็นไหม เราจะได้ไม่งงนะครับพอเวลา buff เริ่มหมดเราจะได้รู้ว่าเป็น2ตัวไหนที่เราต้องกดนะประมาณนี้เลย นี่
Right now, so don't call it a comeback.
ถึง wave 52 นะครับ อย่างที่เราเห็นเลยพี่เริ่มไอ้นั่นแล้ว พับแล้วประมาณช่วง wave นี้นะเนื่องจากพี่อยากได้ damage ช่วงนี้นิดนึง นี่ ถ้าใครไม่ buff ก็จะได้ damage ประมาณ50ล้านนะครับจะต่างกันไม่มากนะพี่จะเริ่มวางเป็นเจ้าเมอร์ลินเป็นแถวเรียง หนึ่ง แต่ยังไม่ต้องอัพนะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะเป็นต้องเอาเงินมาอัพเจ้าเนเทโร่ให้ตันนะ งั้นเดี๋ยวมอนบิน ที่พี่บอกพี่จะหยุด auto skip อ่ะ มันจะหลุดนะครับเนื่องจากว่าเราอัพเนเทโรไม่ตันนะประมาณนี้ พี่รอ buff ก่อนนะครับแล้วก็จะวางเป็นประมาณตรงนี้แล้วกัน พยายามให้มันตีหัวโค้งครับประมาณ นี้ หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ ให้เรา นึกระยะตอนอัพตันพี่ก็จะวางประมาณตรงนี้แล้วกัน ถอยไปหน่อยนึงชึบ อย่าลืม buff damage นะครับอย่าให้หลุดนะ พออัพตันพี่ก็เนี่ยเราให้เรามันสังเกตวงเนี้ย3 4ใช่ไหมนี่20แล้วก็มาเดินมาดูประมาณช่วงนี้มันก็จะตีมาถึงช่วงนี้นะครับ อันนี้จะถึงช่วงหัวโค้งนี่แหละ ให้เราวางต่อเลย1ตัว ชึบ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น3ตัวแล้วนะมันก็จะช่วยตีหยุดมอนตัววิ่งที่มอนวิ่งที่พื้นเป็นมอนพื้นนะมันไม่ตีตัวแอร์นะครับ ที่รอ buff damage ก่อนชึบ วง3 4ก็น่าจะหยุดประมาณตรงนี้นะวางตัวนี้1ตัวแล้วกัน ไม่ก็พี่วางมาวางตัวนี้เลยก็ได้นะชึบ แล้วก็ วางประมาณตรงนี้อีกสักหนึ่งตัว ก็ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ นี่เลยแค่นี้ครับ ให้เราเอาเงินที่ได้มาอย่าเพิ่งไปอัพเมอร์ลินนะครับให้เราอัพเจ้าเนเทโลให้ตัน ประมาณนี้เลย แล้วก็พี่พูดนิดนึงสำหรับคนที่ buff หลุดพี่แนะนำให้เราหยุด auto skip ก่อนนะครับแล้วก็ buff วนให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไป auto skip ต่อนะครับประมาณนี้ สำหรับเว็บเนี้ยถ้าใคร กล้าเสี่ยงที่ว่าประมาณว่าแบบ buff ไม่พลาด buff ติดต่อกันได้ให้เราไม่ต้องปิด auto skip นะครับแต่พี่ ไม่อยากเสี่ยงพี่ขอปิด auto skip แล้วกัน นี่เลย
So dance, baby, dance again. Take my hand, baby, dance again.
แล้วก็เผื่อใครสงสัยนะครับว่ามีตัวอะไรแทนเนเทโล ได้ไหม หรือป่าไอ้ลุงบุดด้าที่พี่ชอบเรียกเนี่ย ก็จะเป็นเจ้าคูมะนะครับหรือว่าไทแรนในเกมนั่นเองนั่นแหละสามารถแทนเจ้า เนเทโลได้แต่ว่า ก็อาจจะแตกต่างจากนี้ไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เราสามารถวางฟาร์ม damage หน้าป้อมก็ได้นะครับหน้าฐานตรงนี้เลย นี่ เราจะวางเป็นช่วงก้อนนี้นะพี่ลองฟาร์มแล้วได้เหมือนกันนะครับ แต่พี่ขอฟาร์มตรงนี้ง่ายดีครับ แล้วก็เงินที่เหลือจาก ที่เหมือนเราจะไม่ได้ใช้ให้เรามาอัพเจ้า นี่นะครับเมอร์ลินที่เราวางไว้ตรงนี้ให้ตันเลย ประมาณตรงนี้นะ เห็นไหมอย่างที่พี่สอนอย่างที่พี่บอกไปตอนวางเมอร์ลินนะครับให้เราพยายามคำนวณว่า เมอร์ลินจะตีถึงตรงไหน ดูจากวงนะครับง่ายๆดี นี่ ก็มาอัพต่อเลยครับ พอถึงตรงนี้ให้เรา auto skip ไปเลยก็ได้นะครับนี่ นั่นแหละจะเป็นช่วงที่วัดนะครับว่าถ้าเราเคลียร์ตัวแอร์ไม่ผ่านก็คือแพ้นะครับ แล้วก็จะป้อมแต่ตรงนี้แหละ แต่ถ้าเราเคลียร์ผ่านเราก็จะไปต่อได้ยาวๆนะครับประมาณ70 wave นะ นี่แหละผ่านแล้ว อย่างที่พี่บอกไปมันสามารถ auto skip ได้นะครับแต่ว่า พี่ขี้เกียจถ่ายคลิปใหม่ <laughs> นี่เลยเห็นไหมเมื่อกี้พี่ก็ skip ไปเลยนะเพราะยังไงตัวบินก็วิ่งเร็วกว่าตัวพื้นอยู่แล้วนะครับประมาณนี้เลย แล้วก็ใครสงสัยนะครับทำไมพี่ขี้เกียจอัดคลิปใหม่พี่ไม่อยากทำคลิปเหรอครับก็คือ คอมพี่ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับเป็นที่ฮาร์ดดิสก์พี่ก็เก็บได้น้อยนะไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็เวลาพี่ render เนี่ยบางทีพี่ก็ render ไปชั่วโมงเลยนะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวพี่จะกอคลิปไปเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวเราจะมาจบตอนที่มอนเข้าบ้านเรามอนเข้าบ้านกันแล้วกัน มอนเข้าบ้านแล้วแล้วกัน <laughs> ลิ้นพันอีกแล้วนะฮะ อ่ะ นี่เห็นไหม ง่ายๆเลยนะครับ damage เราก็ถึงนะครับถ้าใคร buff ได้ต่อเนื่องกว่าพี่ damage ก็จะเยอะกว่าพี่นะ นี่เลยมอนวิ่งเข้าบ้านแล้ว ที่พี่เอามือลินมาวางข้างหน้าเพราะเดี๋ยวเผื่อมันตีได้อะจะทางอย่างเงี้ยแล้วก็จะทำต่อได้อีกหน่อยนะครับ damage นะ ประมาณนี้เรียบร้อย ได้ 1.1B นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวิธีการฟาร์ม damage ใน Infinity Mode ธรรมดา แบบง่ายๆนะครับ แค่มี damage แค่ 2 ตัว ประมาณนี้เลย แล้วก็ในคลิปพี่น่าจะพูดวันที่ผิดด้วยนะครับ พี่อัดไปประมาณวันที่ 24 นะ พี่น่าจะจำ วันที่ผิดแหละ <laughs> ก็คือพี่อัดเมื่อวานนี้ ประมาณนี้เลย แล้วก็บางทีพี่อาจจะไม่ได้ทำเป็นคลิปดองแล้ว พี่น่าจะโพสต์เป็นพรุ่งนี้เลย พี่คงอื่นๆ เพราะ stream เยอะนะช่วงนี้ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยก็ดีนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ
The truth, I don't wanna be just someone that's new.